เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาทักทาย หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็มีการซื้อขายกันบ้างนะครับแล้วก็ตอนนี้ถามว่าปฏิเสธไปมีเยอะไหมก็มีพอสมควรนะครับ ก็เนื่องจากหลายๆปัจจัยนะครับอาทิเช่นเป็นเหรียญที่ครูโด่งไม่ได้ประกาศรับซื้อหรือว่าหลายๆเหรียญ เป็นเหรียญที่หาได้โดยทั่วไป เช่น เหรียญนี้ ปัจจุบันยังพอมีให้เห็นในระบบหมุนเวียน แล้วก็มีการ เสนอขายครูโด่งก็ปฏิเสธไปนะครับเพราะว่าอย่างที่ให้เข้าใจเนาะเหรียญที่หายากก็จะมีราคาสูงเหรียญที่ หาง่ายราคาก็จะไม่ค่อยมี ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งพศนะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้พศนี้เคยสูงขึ้นไปถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน กว่าบาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็มีการ ซื้อขายกันจริง เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลนะครับตอนนี้ก็มีคนนำเหรียญแบบนี้มาเสนอขายให้ครูโด่งเยอะมาก เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็คือเหรียญสิบบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยเฉพาะเหรียญสิบบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ จริงๆมีมานานแล้วล่ะ ที่มีการปลอมแปลงนะครับก็คือมีการนำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตัดหางให้เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในกลุ่มก็เห็นมีคนนำออกมา ดูเออช่วยดูหน่อยว่าเหรียญแบบนี้ของจริงไหม จริงๆมันไม่ใช่ดูเฉพาะ หางเลขเจ็ดอย่างเดียวนะครับจริงๆมีอีกหลายจุดที่เราสามารถดูได้ แล้วก็อยากจะเตือนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่ทำ ข้อที่หนึ่งผิดกฎหมายนะครับเป็นการดัดแปลงเหรียญเป็นการดัดแปลงเหรียญนะครับ ผิดกฎหมายข้อสองคนที่จะซื้อ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ไม่มีในระบบหมุนเวียน ไม่มีในระบบหมุนเวียนนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้จำนวนการผลิตก็เพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญ อยู่ในโรงกษาปณ์จริงๆนี่ก็ แปดสิบเหรียญ แล้วก็อีกสิบเหรียญเนี่ย ก็จำหน่าย ไม่ใช่จำหน่ายสิ นำไปแลกให้กับ เขาเรียกว่าอีตอนที่มีการประชุมโรงกษาปณ์โลกนะครับ ที่อิตาลี ตอนนั้นก็นำไปแจกจ่าย แล้วก็เหลือกลับมาไม่กี่เหรียญนะครับ พอเหลือกลับมาไม่กี่เหรียญก็นำไปให้กับคนที่เข้าไปช่วยงาน ก็ประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงไม่มีในระบบหมุนเวียน เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าไปเจอเหรียญปี สามสิบสาม แล้วนำออกมาขายออกมาจำหน่าย คนที่จะซื้อ ครูโด่งบอกเอาไว้เลยนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีศึกษาให้ดีนะครับ คุณซื้อมาก็ขายต่อไม่ได้หรอก เพราะว่าคนที่เล่นเหรียญแบบนี้เขาต้องศึกษา เขาก็ศึกษาเหมือนกันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่ถามว่ามีการซื้อขายกันจริงไหมในระบบหมุนในกลุ่มนักสะสมก็มีการซื้อขายนะครับ ส่วนเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ขายกัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย เป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี แล้วก็อยู่ในตลับเกต มีการประมูลเข้าไปนะครับ วันนี้คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆนะครับ เตือนเอาไว้เลย ใครที่จะทำใครที่จะซื้อ ศึกษาเอาไว้ให้ดีนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ